ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
เอามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
Happy birthday ด้วยนะ
วิดีโอวิดีโอ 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 เดี๋ยวทำเป็นคลิป
คืออย่างงี้วันเกิดจริงๆของป้าเยายี่สิบแต่ว่ายี่สิบแกไม่ได้เลี้ยงแบบนี้แน่ๆฉะนั้นเราเลี้ยงกันก่อน
ครับบรรยากาศ งานเลี้ยงวันเกิด ของป้าเยานะฮะนี่เจ้าของวันเกิด
ที่เนี่ยถ้าถ้าบอกเขาล่วงหน้า
โอ้โหนี่คุณหน่อยนะฮะแม่หมูใจดีมาจากแปดริ้วนะฮะเนี่ย
ทานก่อนทานก่อน
ฝ่าสายฝนมาถึงเลย หัวโต๊ะนี่นุกนิกนะฮะแล้วก็ป้าหนา
เอามาให้น้องเขาตั้งก็ได้
คุณนัทนะฮะคุณกี้
ไปตั้งโต๊ะนู้นให้เขาตั้ง
คุณนังนะฮะ
อะไรนี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
พี่แว่น
อ้าววิดีโอเหรอ
คลิปเหรอคลิปเหรอคลิป
นะคลิปคลิป
อ๋อนี่ลงอะไรลงช่องสามเหรอกะละแมป่ะ
กะละแม อ๋อ
เอาทานข้าวก่อนทานข้าวก่อน
นั่งพอเปล่าอ่ะ
พี่นายนะฮะ จันเหลาจันเหลา อ่าลุงไก่ลุงแก่ โอ้นี่เด็กที่สุดนะฮะตัดผมจำกันไม่ได้เลยท่านขุนแล้วก็ท่านพจนาถนะครับผม
เฮ้ยวิดีโออ่ะครับ
ครับ วิดีโอวิดีโอ
เป็นอะไรมา
ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้โพสต์เลย
ได้มา
นักก็เด็กลงใส่แกงส้มไปเลย อ่ะเอาให้เจ้าของวันเกิดอะไม่ใช่
ป้ายาวนี่ครบเท่าไหร่ครบยี่สิบเก้าหรือครบสามสิบวันนี้
ครบสามสิบค่ะ
สามสิบแล้ว
แปดเอง
ชโยได้เงินอุดหนุนรัฐบาลแล้ว
ขอโทษครับครบสามสิบหรือสามสิบครบร้อย
ที่สามสิบครบร้อย
สามสิบครบแล้ว
กำลังจะกลับบ้าน
อ๋อ
เอาเจี๊ย